สวัสดีครับจิ๊บครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Guild no Uketsukejou desu ga Zangyou wa Iya nanode Boss wo Solo Toubatsu Shiyou to Omoimasu และในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ I may be a guild receptionist but I will solo any boss to clock out on time และในชื่อภาษาไทยก็คือถ้าสาวกิลด์จะเหนื่อยเบอร์นี้ ขอไปขยี้บอสเองได้ไหมคะ อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยในโลกแฟนตาซีนะครับ โดยเรื่องย่อของเขาก็คืออารีนาโคลเวอร์พนักงานต้อนรับประจำกิลด์สาขาอินฟลูผู้ที่ต้องเจอกับการทำงานล่วงเวลาเป็นประจำ ทำให้เธอต้องหาทางทำทุกอย่าง เพื่อให้การทำงานล่วงเวลาของเธอนั้นหมดไป แม้กระทั่งการที่จะต้องปกปิดตัวตนเพื่อไปโค่นบอสด้วยตัวเอง และเรื่องราวการทำงานล่วงเวลาของอารีนาก็ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมสนใจกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องจะเล่าในมุมมองของอารีนาผู้ซึ่งเป็นพนักงานของกิลด์นะครับ อาจจะมีความแตกต่างกับแนวแฟนตาซีหลาย ๆ เรื่องที่อาจจะเล่าในมุมของนักผจญภัยเป็นหลักมากกว่า ถัดมาที่ผมสนใจนะครับก็จะเป็นในส่วนของ World Setup ในส่วนแรกนะครับที่ผมสนใจก็จะเป็นในส่วนของสกิลที่นอกจากจะมีความแตกต่างกันในแต่ละสกิลแล้ว ตัวของสกิลเองก็ยังมีลำดับชั้นด้วย ซึ่งลำดับชั้นที่สูงขึ้น ความสามารถหรือว่าพลังของสกิลก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่มาที่ไปของเรื่อง ที่ก็จะมาส่งผลต่อตัวในเรื่องด้วย และถัดมาที่ผมคิดว่าเรื่องนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยก็คือความเป็น love comedy ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นแอคชั่นผจญภัยในโลกแฟนตาซี แต่ความเป็น love comedy ระหว่างตัวของอารีนากับตัวของเจดก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และเมื่อพูดถึงตัวละครเจดผมคิดว่าเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสร้างสีสันให้กับเรื่องได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็การกระทำกับรูปลักษณ์ของเขาก็ดูจะค่อนข้างขัดกับภาพจำของเราดี ซึ่งมันก็ทำให้เป็นอีกหนึ่งสีสันของเรื่องด้วย และต่อมาก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆของเรื่องนะครับ อย่างการสลับเพลงเปิดกับเพลงปิดในบางตอน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่านี่เป็นกิมมิคที่ดี หรือว่าเป็นการสร้างความสับสนให้คนดูกันแน่นะครับ และสุดท้ายก็คือในส่วนของงานภาพโดยรวมค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าในส่วนของแอคชั่นผมให้ไปในทางกลางๆ งานดีไซน์ character งาน background ผมคิดว่าโดยรวมค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมยังติดอยู่กันเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมรู้สึกได้ก็คือฉากของการต่อสู้หรือว่าความซีเรียสในเรื่อง มันทำออกมาได้ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ ผมคิดว่าถ้าเรื่องไปเกาะกับความเป็นแนว comedy เลย อาจจะทำให้เรื่องดูได้ลื่นหรือว่าดูได้สนุกกว่า พอเรื่องมันพยายามเล่าในฉากของความซีเรียสที่ท้ายสุดแล้วการแก้ปัญหาหรือว่าทางลงของแต่ละปัญหามันดูค่อนข้างจะกำปั้นทุบดินเกินไปหน่อย มันเลยทำให้รู้สึกว่าฉากที่มีความซีเรียสหรือฉากต่อสู้ มันค่อนข้างจะลดความสนุกของตัวเรื่องลง ส่วนถัดมาเป็นส่วนที่ผมอาจจะรู้สึกเสียดายมากกว่านะครับก็คือในเรื่องการเล่าเกี่ยวกับการทำงานของพนักงานต้อนรับหรือว่าระบบพนักงานของกิลด์ในเรื่องซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นเรื่องเขาเล่าเยอะสักเท่าไหร่เขาจะไปโฟกัสอยู่กับแค่การทำงานล่วงเวลาของอารีนามากกว่าและสุดท้ายสำหรับผมก็คือผมมองว่าเรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวเนื้อเรื่องนะครับแต่ว่าเขาพยายามเล่าหลายๆอย่างพร้อมกันมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสลับอารมณ์ที่มีความเป็น comedy บ้างไปในทางซีเรียสบ้างแต่ท้ายสุดแล้วมันก็ไม่ได้สลับกันแล้วรู้สึกว่ามันดูโอเคสักเท่าไหร่รวมไปถึงการเล่าหลายอย่างพร้อมกันบางครั้งมันก็ทำให้เรื่องมันดูไปได้ช้ามันทำให้เรื่องดูเอื่อยไปด้วยก็ขอสรุปโดยรวมเลยก็แล้วกันนะครับผมคิดว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างในเรื่องทำออกมาได้ค่อนข้างดีและน่าสนใจแต่ว่าน่าเสียดายตรงที่เขาดันไปโฟกัสกับในส่วนของบทต่อสู้หรือบทที่มีความซีเรียสมากกว่าซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันก็ออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และยังจะไปฉุดในส่วนของส่วนอื่นๆที่มันค่อนข้างดูดีลงไปด้วยและในส่วนของตัวเนื้อเรื่องนะครับในส่วนของช่วงท้ายผมคิดว่าเรื่องก็ค่อนข้างเคลียร์ในหลายส่วนแต่ว่าแน่นอนในส่วนของตัวเนื้อเรื่องหลักก็ยังดูจะมีอะไรให้ได้เล่าอีกเยอะ ก็หวังว่าถ้ามีการปรับในส่วนของบทที่มีการต่อสู้หรือบทที่ซีเรียสให้ออกมาดีขึ้นผมคิดว่าก็น่าจะทำให้เรื่องดีขึ้นด้วยก็หวังว่าจะมีภาคต่อออกมาให้เราได้ชมกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ